สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูปลาสลิดต้มกะทิหน่อไม้ดองค่ะ เป็นเมนูแบบโบราณเลยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ทำเองนะคะ เมนูนี้หาซื้อยากมากๆเลย แล้วก็มาบอกวิธีทำกันแบบง่ายๆเลยค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือชะอมค่ะ ความหอมวันนี้เราก็จะยกให้ชะอมค่ะ ล้างแล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็เด็ดยอดเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปค่ะก็คือกะทิจะใช้เป็นกะทิสดก็ได้หรือกะทิกล่องก็ได้ วันนี้เราใช้เป็นกะทิกล่อง1กล่องค่ะ ต่อไปก็คือปลาสลิดวันนี้เราใช้ปลาสลิดตัวใหญ่ๆ2ตัวเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทอดปลาสลิดกันค่ะ เริ่มจากการตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปค่ะ จากนั้นก็ติดแก๊สติดไฟค่ะพอน้ำมันเริ่มร้อนเราก็นำปลาสลิดลงไปทอดค่ะ เราก็จะทอดให้ปลาสลิดสุกค่ะทั้งสองด้าน เมื่ออีกด้านหนึ่งสุกแล้วค่ะ เราก็กลับด้านค่ะ แล้วเราก็จะทอดปลาสลิดไปเรื่อยๆนะคะ จนปลาสลิดสุกค่ะ มาดูขั้นตอนในการตำเครื่องแกงกันค่ะ เครื่องแกงมีอะไรบ้าง มีหอมแดงค่ะ ใส่ลงไปสัก4หัวค่ะ จากนั้นก็ใส่เป็นพริกไทยเม็ดลงไปประมาณ1ช้อนชา แล้วก็กะปิอยู่ที่ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไป จากนั้นเราก็จะตำให้ละเอียดค่ะ ความละเอียดของเครื่องแกงค่ะ เราก็จะเอาที่ประมาณเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูวัตถุดิบต่อไปกันค่ะ ก็คือน้ำมะขามเปียกค่ะ วันนี้ในการปรุงรสชาติ ต่อไปค่ะก็มีลูกโดด แล้วก็มีน้ำตาลมะพร้าวค่ะ แล้วนี่ก็คือปลาสลิดที่ทอดเสร็จเรียบร้อย แล้วก็แกะเอาก้างออกไปแล้วนะคะ แล้วก็หั่นให้เป็นชิ้นสวยงามแบบนี้ค่ะ วัตถุดิบต่อไปค่ะ ก็คือหน่อไม้ส้มหรือว่าหน่อไม้ดองค่ะ ล้างสัก 3-4 ครั้งนะคะ ส่วนชิ้นไหนที่ใหญ่จนเกินไปก็หั่นให้เขาเป็นชิ้นที่เล็กๆลงค่ะ ก็ประมาณเป็นชิ้นๆพอคำ ต่อไปเดี๋ยวเรามาเริ่มแกงกันเลยค่ะ เราก็จะใส่หัวกะทิลงในกระทะค่ะ ใช้เป็นกะทิกล่อง ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ 1กล่อง จากนั้นก็ติดไฟติดแก๊สค่ะ ก็จะใช้เป็นไฟกลางค่ะ ต่อไปค่ะเราก็ใส่เครื่องแกงลงไป ก็คนให้เครื่องแกงนะคะละลายไปพร้อมกับน้ำกะทิค่ะ ต่อไปก็รวบรัดตัดภาพมาที่น้ำเดือดแล้วค่ะ เราก็ใส่ปลาสลิดลงไป ต่อไปเราก็ใส่หน่อไม้ส้มลงไป ตรงนี้ถ้าน้ำมันน้อยเราก็ใส่เป็นน้ำเปล่าลงไปได้ค่ะ และเดี๋ยวเราก็จะต้มน้ำแกงไปเรื่อยๆจนน้ำแกงเดือดจัดๆเราจะปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลมะพร้าว แล้วก็เป็นน้ำมะขามเปียกค่ะ ต่อไปก็จะใส่น้ำปลาลงไป แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสรสหมูอีก1ช้อนชาค่ะ แล้วก็คนคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ ตรงนี้รสชาติของเขาก็จะมีความเปรี้ยวกับหวาน แล้วก็มีเค็มแทรกมาเล็กๆน้อยๆนะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆก็ปรุงไปและชิมไปค่ะ ถ้าหวานไม่พอก็ใส่น้ำตาลลงไปได้อีกค่ะ ก็ชิมได้แล้วรสชาติโอเคแล้วเราก็ใส่เป็นลูกโดดลงไป ตรงนี้ก็คือใครที่ชอบรับประทานเผ็ดค่ะ ก็สามารถที่จะใส่ลูกโดดลงไป แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ตรงนี้เราก็จะต้มแกงไปเรื่อยๆนะคะ ตั้งแกงไปเรื่อยๆ จนกว่าพริกจะสุกค่ะ พอพริกสุกแล้วน้ำเดือดจัดๆ เราก็ใส่ชะอมลงไปค่ะ ตรงนี้ใครไม่ชอบชะอมก็เปลี่ยนเป็นใบมะกรูดแทนได้ค่ะ และขั้นตอนนี้เราก็จะให้ใบชะอมสลดลงไปนะคะ ตรงนี้ก็จะไม่นานค่ะ พอใบชะอมสุกแล้วสลดลงไปแล้วเราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ และนี่ล่ะค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับเมนูปลาสลิดต้มกะทิหน่อไม้ดองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ วันนี้แอดมินจะต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะคะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ